ตอนนี้สะดิมก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อนี้สะดิมบ่ได้เข้าครัวเองเนาะ ซื้อหน่อไม้มากับสะดาว ไปตลาดเนาะเพราะว่าไปเฮ็ดอันนี้เปลี่ยนดอกแขวพี่น้อง เลยแวะตลาดสามัคคีไสเนาะ พาเลาะในคลิปก่อนนั่นแหละคลิปนี้ก็เลยซื้อหน่อไม้มาให้สาวครีมแกงทุกคน
มา เผ็ด
ตอนนี้กำลังต้มหน่อไม้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหมักบวบเด้อพี่น้องสาวครีมเพิ่นปาดไว้แล้ว อันนี้คือข้าวเบื่อเด้อพี่น้องมื้อนี้สาวครีมสิเข้าครัว
อันนี้ สบายดีทุกคน
พี่น้องสบายดีสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีคือเก่าตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนหลังจากที่มาแต่ตลาดเคียสวัสดี FC
สบายดีเด้อพี่น้อง มาตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้ก่อนทุกคน
โอ้ไม่เรื่องจะเฮ็ดไว้นะ
สิอันนี้สิแกงหน่อไม้ให้สลีมกินพี่น้อง
ให้สาวครีมแกงหน่อไม้สู่กินเด้อพี่น้องบ่ใส่เผ็ดแล้วเด้อ
ช่วยเพจนะ
ใส่พริกลอเอ้าบ่อยากกินเผ็ดอยากกัดเอา
พอนะ
ใส่อีกนะ หน่อยก็หน่อยพอ
ฮะ พอ
เป็นตำข้าวเบื่ออยู่พี่น้องตำเลย
เปิดครั้งหนึ่ง
ตำข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อคือไฟอะไรกัน พี่น้องตำข้าวเบื่อก่อน
เบื่อ ข้าวเบื่อใส่น้ำ
อ่ะ ไปตำแน่ สกิมตำข้าวเบื่อ
ปรุงละ
<coughs> แกงหน่อไม้ยามแลงแซ่บคือเก่าพี่น้อง แกงหน่อไม้ยามแลงแซ่บคือเก่า แกงหน่อไม้ต้องใส่ข้าวเบื่อ
หน่อไม้มัน แข็ง
โอ้ไปหามาในสนะ <laughs> มันอืดพี่น้องยามนี้มันทันละปง
มื้อนี้ว่าสิแกงให้ตอนนี้ไปหาบ่พี่ไปซื้ออันนี้เขาจะเอามันทำแบบปรุง
แกงหน่อไม้ใส่ยะนางเด้อทุกคน เดี๋ยวจะเอาปลาหมึกมาปิ้ง <coughs> เพื่อนตำข้าวเบื่อ หน่อไม้ต้มต้มหน่อไม้
น้ำยานางสื่อ
สิตองมันเบีย
แม่ตอนกี่ขุด
มันไม่มีก็จะฟันอะไร
ได้มีอยู่
โอ้มีน้อยเดียว มีน้อยเดียวเอง
ไม่ในกับตองเลยนะ
อันนี้น้ำยานางซื้อเป็นทงมากเลยนะ ใส่ปลาหมึกเอื่อยฮะ
จ้า
เด้ในข้างนอก แต่ก็จงไว้สองตัวก็ได้
ไม่จืดแล้ว
ได้ยินนะอ้าๆๆสครีม
คิดว่าตัวเองเก่งเลย
เอามันจืดคักได้เขียว
จืดแล้วจ้า
ซีมแล้วหมอ ไปซีมหรือยัง
มั่นใจได้
อยากซีมแล้วหรือยัง
30 นาที40 นาที
ฮอดแล้วบ่40 นาที
อีเมลไปทับหายไหม
สิทับเพียงแค่มัดนอเลยแหนงหน่อยๆนะ นะพี่น้อง
จืดแล้วบางสิมมานี่ ชิมเลย
ใช่ ซีม สครีมซีมแล้วจืดนะหมอ ว่าคงว่าจะ ออกมาเลย โอ้
พอดีเป๊ะ
พอดี พอดีเป๊ะเลยนะ
ไม่ใช่ซีด แกงธรรมศาสตร์ เอาจะล้างก่อน ไปเลยแบบไว้นั้น
จงไปหน่อยหนึ่ง แล้วสิเอาหมักบวบลงเลยพี่น้อง แล้วสักเคียงเอาใส่ ใส่ลงไปเลย
นิดหน่อยเดินลิ้น
เด็กหน่อยเขาม้วนเนาะเด็กเป็นเด็กหน่อยก็ดีได้เขาบ่คิดหยัง <laughs> บัดใหญ่มากนะพี่น้องคิดทันคิดนี้เนาะ มีภาระนั่นนู่นนี่เป็นเด็กหน่อยบ่ทันแล้วมีภาระหยัง
ระวังพริก
ไอ้ครีมสิใส่พริกหลอเพิ่น ใส่พริกหลอ ใส่ผงนัวบ่ใส่น้ำตาลหลายเด้อเกี่ยว ให้กิน
ปลาแดกหลัง มาเป็นใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกไห้ ตองใช่ไหมแม่
ไม่ต้อง
โอ้ยจะหน่อยขี้มันลง แม่ตองกับแม่ เออ ตองปลาแดกใส่พี่น้อง อวดตัวอวดตัวเอาตอนมันใส่น้ำมันจังนัว แต่ว่าอย่าให้มันเค็มเลย ป้า
กิน
กินแมงวัน กินแมงวันมาก กินอย่าใส่ร้ายเลยเด้อ เอาตอนมาอีกหน่อยหนึ่ง
มันมีตอนมีตอนหนึ่ง
เออพอ แมงวันมาแล้วตอนนี้
มาแบบกันเลยพี่น้อง กินมันแรง
แมงวันมาแล้วพี่น้อง ปลาแดกมิ้นไม่เหลือง
ปลาแดกมิ้นพันปี
ມີຈັກໂຕລວມໝົດ? ມີຈັກໂຕລວມໝົດ? ເຮົາກໍຈົ່ງໄວ້ສອງໂຕກໍພໍ ໄວ້ປີ້ງກິນ.
11.
ຮະ?
11.
ເອີ ຈົ່ງໄວ້ສາມລະຊັ້ນ.
ໃສ່ຜົງຊູລົດກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າໃສ່ຫຼາຍ.
ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ພໍ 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 ພໍແລ້ວ. ມີແຕ່ໃຫຍ່ ຢາກໃສ່ຫຼາຍນະ. ນ້ຳຕານກໍນິດໜຶ່ງ.
ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍພໍ.
ພໍ
ພໍ ນ້ຳຕານໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ.
ກໍໜ້ອຍໜຶ່ງເລີຍ.
ເມື່ອກີ້ເພິ່ນຢາກໃສ່ແປ້ງນົວຫຼາຍໆ. ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງພົດ ກຳລັງພົດບໍ່ ພໍດີຊິຄົນກັນໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮັດໜໍ່ໄມ້ແບບບ້ານໆ ໃສ່ໝາກບວບ ໃສ່ໝາກພິກຫຼໍນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ໜໍ່ໄມ້ ໃສ່ຜັກຂະແຍງເລີຍ. ດຽວກ່ອນນະ. ຜັກຂະແຍງດອກ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ເດີ.
ນີ້ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກໃສ່ຜັກຂະແຍງລົງໄປ ດອກຜັກຂະແຍງໄດ້ຍາມນີ້ນະ ດອກຜັກຂະແຍງຫອມໆ ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຄົນໆ ໃຫ້ມັນຈາກກັນ ທຸກຄົນ. ອຸ້ຍ ຫອມຫ່ວຍໆ ນ້ຳຢານາງຂຸ້ນໆ. ພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ແລ້ວໆ ຊິປີ້ງປາໝຶກຕໍ່ເລີຍ. ຊ້ຳປານະຮະ
ເຢ້ ເຢ້ ຕູ້ເຢັນ
ຕູ້ເຢັນຈ້ະ.
ເອີ ໃນຕູ້
ເກັບມາຕູ້ມາ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ຜັກຂະແຍງ ໃສ່ໝາກບວບ.
ຊີມອີກແລ້ວ ຊີມເວລາເທື່ອນະພີ່ນ້ອງ. ສະເຄ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິປີ້ງປາໝຶກຕໍ່ເດີ ແກງໜໍ່ໄມ້ແລ້ວໆ ນີ້ ປາໝຶກຄ່ະ. ສະເຄ ມາເບິ່ງດູ ເສືອດື້ປາໝຶກ ປາໝຶກເຮົາ ເອົາຫົວມັນໄປທາງດຽວດີກວ່າ ຢ່າງ <laughs> ເອົາຫົວໄປທາງດຽວ ເອີ ຫົວຕົວນັ້ນ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ເອົາຫົວໄປຄົນລະທາງ ໃຫ້ເຫັນ ເອີ ຢ່າງມາເທື່ອດຽວແຫຼະ ມັນຕົວນ້ອຍ ນີ້
ເຕັມ
ເດ້ ເອີ
ອັນຕົວໜຶ່ງ
ໂອ້ຍ ໃສ່ໂລດແລ້ວ ຂາມັນໃສ່ເລີຍ ເອົາພິກເອົາ ເດ້ ຕົວນີ້ມັນຕົວນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໂລໜຶ່ງເລີຍໄດ້ຫຼາຍຕົວ. ປີ້ງປາໝຶກ ໂຊຄີມຢາກຊີມຄຳໜຶ່ງ ຄືຊິຕັກສອງຈອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຊບ ມັນຊີມ ຊີມເດີ.
ບໍ່ໃສ່ ບໍ່ໃສ່ເອງ
ແກງແບບທຳມະຊາດແຫຼະແຊບ.
ແຊບຢູ່ຫວາ? ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ปิ้งปลาหมึก ปิ้งปลาหมึก ปิ้ง
โลหนึ่งบ่ ยังตัวหนึ่ง เออ ใส่
ยังสามตัว
ตัวน้อย มีไข่เหรอ
ตัวนี้น่าสิบ่มีไข่ เพราะว่ามันตัวน้อยเนาะพี่น้อง มันกิน 4 ฟุต 5 ฟุต แกงหน่อไม้ ฝีมือสาวครีม นี่ มาใส่กัน กินอยู่บ่ล่ะ ถ้ากินเด้อ จักหน่อย ดรีม จักหน่อยดรีมเอาให้กิน KFC อิงบ่ได้กินโฮงฮຽນบ่
อิงกินว่าหนึ่ง KFC นะจ้ะ มาซิมดู
สุกแล้วพี่น้อง ปลาหมึกเฮา พี่น้อง ตอนนี้ปิ้งปลาหมึกเฮาก็สุกแล้ว สุกแล้ว
โอ้โห มันแตกได้
ไป
ไข่เต็มท้องเด้
เอาไปปิ้งก่อน ปิ้งกันเลยพี่น้อง เอาไปปิ้งแล้วเอามาซอย
ซอยค่ะ
เอ้า อันนี้มันหลุด
หากินอันนี้
อิงถ่ากินนี่กัน ถ่ากินนะบ่ดิ ย่างตัวขาว มันใส่เอง
ว่าถ่า
หนวด ลงมาหาไปกินก่อน นี่นะทุกคน นี่ ทุกคน ไข่ก็มี ตัวไข่ก็มี ปลาหมึกไข่ก็มี สาวอิงว่าสิกินตีนมัน ตีนจังได๋ หนวดมันก็เอ้ย สาวอิงว่าจังซี่ตัว เด็กน้อยเด้อเนาะ เพิ่นว่า นี่คือหนวดเด้อ นี่คือหนวดปลาหมึก
ตก
เด้อ ນີ້ເດີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເມນູເຮົາກໍແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີ້ຈ້າ. ມີແກງໜໍ່ໄມ້ ປີ້ງປາໝຶກ ແລ້ວກະນ້ຳຈິ້ມຊີຟູດຈ້າ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວເດີ້ ໄປ ຂຶ້ນໄປກິນເຂົ້າ. ດຽວໃຫ້ປ້າປານຍົກຂຶ້ນ ດຽວເອົາບ່ວງແລ້ວກ່ອນ.
ກອງກວ່າຕາເຂົາ ເລື່ອງເກັບຫົວເຂົາແຫ້ງແລ້ວເນຍ.
ອີເອີ້ນພີ່ນ້ອງ FC ກິນເຂົ້າແດ່.
ພີ່ນ້ອງມາເດີ້
ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ
ເດີ ເອື້ອຍດີມມາແຕ່ກ່ອນ.
ນີ້
ອັນນີ້ເອື້ອຍດີມມາຫາ.
ປ້າ ແນວໜໍ່ໄມ້ນະ ທຸກຄົນ ຍາມນີ້ມັນຫາຍາກດາ
ເດີ
ນະ.
ໂອ້ຍ
ໜໍ່ບວບ ໜໍ່ບວບອ່ອນໆ.
ອີໂຄມມາໄດ້ເດີ
ປຸງແຕ່ງ
ນີ້ເດີ ນີ້ເດີທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເສຍມາແລ້ວ ຂໍອະໄພ ມີເລື່ອງຂາດຫົວເຂົາ
ມັນຢູ່ນີ້ ພີ່ນ້ອງມາເດີ ມາເດີ
ມາເດີພີ່ນ້ອງ
ແຊບເບິດເລື່ອງ ອ້າວ
ແຊບເດີ ອາຫານທະເລກັບອາຫານອີສານ ອາຫານລາວ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ຂອບຄຸນຈິງ ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບລະ ກິນເກືອ
ເອີ ຕົວນີ້ນະ
ມາ ມາອີກ
ເອົາຜົງ
ແຊບ ແຊບ ກິນ
ເອົາໃສ່ນ້ຳຕານກັບປາແດກ.
ນີ້ທຸກຄົນ ເອົາປາໝຶກເດີ ກິນແລ້ວຢ່າກິນໜວດ ນີ້ທຸກຄົນ ປາໝຶກ ນີ້
ໃສ່ເຂົ້າ
ກິນນ້ຳຈິ້ມຊີຟູດ.
ງ່າຍໆ ມາ
ແຊບຢູ່.
ເຮົາກິນເປັນແຊບຢູ່ບໍ່? ຄົນລຸກຢູ່ ຄັບ ເຮົາກິນມັນຫອມແຊບ.
ກິນແກງເດ້ ມັນແຊບຄືກັນນີ້ ມັນແກງ
ວ່າຊິທັບ ລືມທັບ.
ແບບນີ້ລະແຊບນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານເອົາແບບນີ້.
ນີ້ ດຽວສະດິນພິສູດໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ວ່າຢ່າກັດ ຢ່າກັດເລື່ອງນີ້ ນີ້ ນີ້ ຍອດແບບນີ້ເລີຍມາ
ແບບນັ້ນລະແຊບ.
ນີ້
ມີເລື່ອງກັນໄດ໋.
ຫາ
ກິນສອງເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໜຽວເດີ ເຂົ້າເຈົ້າເນາະ.
ເອີ ແນວເຈົ້າຢູ່
ເອີ
ເຂົ້າເຈົ້າບໍ່ໄດ້
ເອົາບໍ່.
เอากล่องอื่นทั้งหมดเลย ให้ซุป
ใช่ มีสองสูตรบ่นี่
เอาครีมเพิ่มปลาแดก
มากอดเลยดิ
ไม่เอาพี่น้อง
อย่าไปอยาก
บะปานกิน
กินทั้งกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้ไหม
สดเลยบะปาน
ข้าวเจ้าพี่น้องเลย
พยาดอนอยู่สวนยางด้วยพี่น้อง เพิ่นไม่ได้มา
ทางสวน
ก็ได้ครับ
แซ่บไหมครับ
แซ่บแซ่บชอบครีมเป็นแกงนะพี่น้อง
หวาน
กินน้ำบ่ยัง เพชรทำอ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ